สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับที่ตำบลทะเลบกนะครับอำเภอดอนเจดีย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับที่ดินนะครับ4 ไร่ 18 ตารางวานะครับ ก็ ที่ดินเป็นแบบนี้ ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าผมทำเป็นรูปเล็กๆนะครับ ลงในคลิปไม่เป็นนะครับก็ต้องเสนอกันเป็นแบบนี้ เนื้อๆเลยนะครับเป็นดิบๆนะครับลงแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือติดถนนหมายเลข3024อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก50 เมตรนะครับแล้วก็ จะลึกเข้ามาด้านข้างก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์อีกเช่นกันนะครับก็คือติดถนนนะครับ สองด้านนะครับติดถนนเส้นสายหลักนะครับ1ด้านแล้วก็เป็นถนนซอย1ด้านนะครับ ไร่ละ 490,000 นะครับไร่ละ 490,000 นะครับ4 ไร่ 18 ตารางวานะครับตรงนี้ก็คือเสาหลักนะครับเสาหลักที่จะอยู่ตรงจุดตรงนี้ตรงจุดด้านหลังเนี้ยตรงจุดหมายเลข23ตรงนี้นะครับ สุนัขเห่านะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเดินออกจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นเสาหลักตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็จะเรื่อยไปตามแนวตรงนี้นะครับ ผมบอกราคาไปยังครับราคานะครับไร่ละ 490,000 นะครับ ไร่ละ 490,000 นะครับ4 ไร่นะครับ4 ไร่ 18 ตารางวานะครับ4 ไร่ 18 ตารางวานะครับ18 ตารางวานะครับก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับว่าเขาจะลดหรือไม่ลดให้นะครับอันนี้ที่มันน้อยนะครับผมก็ไม่กล้าพูดนะครับ ก็จะมาสุดตรงนี้นะครับหน้ากว้างข้างหลังก็อยู่ที่ประมาณ40 เมตรนะครับ มาสุดตรงที่เป็นถนนด้านข้างเป็นคอนกรีตนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นคอนกรีตแล้วนะครับสวยครับไปนี้ก็ถือว่า ใช้ประโยชน์ได้ทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับ หมายถึงใช้ประโยชน์ที่แบบดีๆนะครับ ก็ส่วนลึกเข้ามานี่ก็อยู่ที่100 เมตรนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็อยู่ที่ประมาณสัก50 เมตรได้นะครับตรงนี้ผมก็เดินมาตามแนวที่ดินเลยนะครับน้ำไฟนะครับไฟฟ้าประปาก็เท่าที่เห็นนะครับ เป็นไฟฟ้าค่อนข้างที่จะ มีกำลังสูงแล้วนะครับแล้วก็มี2 เฟส 3 เฟสนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คงจะไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าประปานะครับตอนนี้ผมก็เดินมาตามแนวของที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินนะครับเดินไปให้สุดข้างหน้านะครับ ให้เห็นถนนนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ไม่ทราบว่าจะหอบก่อนหรือเปล่า <laughs> มันไกลอยู่เหมือนกันนะครับด้านติดถนนด้านข้างเนี่ย ก็เป็น100 เมตรเลยนะครับ100 กว่าเมตรนะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็อยู่ที่เนี่ยเท่าที่เห็นคนที่ ผู้หญิงที่เขายืน ทำสวนอยู่ตรงนั้นนะครับ เสื้อสีส้มนะครับก็สุดเขตตรงนั้นนะครับ สังเกตง่ายๆว่าด้านข้างนะครับ หมายถึงยังไงอ่ะด้านข้างของ เนี่ยถ้าออกไปหน้าที่ดินแล้วด้านข้างด้านขวานะครับด้านขวาก็จะมี ชุมชนบ้านเรือนนะครับไม่ได้เหงาเป็นชุมชนบ้านเรือนนะครับแล้วก็ ด้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีบ้านคนด้วยนะครับเป็นชุมชนเข้าไปลึกเข้าไปนะครับ ลึกไปไหนไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ยังไม่เคยเข้าไป ก็คงจะเป็นชุมชนเข้าไปในชุมชนแหละนะครับ เป็นริมถนนที่ มีการสัญจรนะครับมีการสัญจรเยอะนะครับแล้วก็มี ชุมชนบ้านเรือนนะครับ ที่สามารถนะครับทำธุรกิจ ต่างๆได้นะครับเป็นจุดที่คนผ่านเยอะแล้วก็ ค้าขายได้นะครับค้าขายได้ข้างในตรงนี้ก็น่าจะเป็นชุมชนที่เข้าไปหลายหลังคาเรือนอยู่เพราะไม่งั้น ถนนก็จะไม่เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ รถสวนได้นะครับสวนได้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็อาจจะหลบๆกันหน่อยนะครับมันจะมีที่หลบตรงนี้ก็ยังสามารถหลบกันได้เลยนะครับแต่ว่า บางจุดตรงที่เลย หน้าบ้านไปตรงนั้นก็จะเป็น ส่วนเว้าของหน้าบ้านต่างๆนี้ก็หลบกันได้นะครับ แต่เฉพาะคอนกรีตก็5 เมตรแล้วนะครับถ้าเป็นรถเล็กก็สวนกันได้นะครับ แต่ไฉนเลยจะไปกังวลกับถนนด้านข้างนะครับเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นถนนที่เป็นเส้นสายหลักอยู่แล้วนะครับจากตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป12 กิโลนะครับก็จะถึง ตัวตลาดดอนเจดีเนี่ยไปทางเนี้ยขวามือเนี่ยไปถึงตัวตลาดดอนเจดีนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปสัก10 กิโลนะครับก็จะถึงตัว ตลาดสากกระโจมนะครับ เป็นเส้นสายหลักนะครับเป็นเส้นสายหลักอีกหนึ่งเส้นนะครับถนนหมายเลข3024นะครับ ตรงนี้ผมเดินด้านหน้าแล้วนะครับเดินด้านหน้าที่ดินแล้วนะครับ มันจะเป็นที่ว่างเปล่านะครับเป็นที่ว่างเปล่าที่ ไม่ได้ไถเป็นที่นาไม่ได้เกรดเป็นที่นาก็ มันจะไม่ต่ำมากนะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นหลักนี่ก็ จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็เข้าไป ตรงที่ดินก็ ไม่ต่ำกว่าถนน เกิน1 เมตรแล้วครับนะครับประมาณ1 เมตรเท่านั้นนะครับไปถึงตรงที่ดินนะครับจากถนนเส้นหลักตรงนี้นะครับ ก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็หันหน้าออกทาง ทิศเหนือนะครับ ออกทางทิศเหนือแล้วก็ด้าน มีรถ ประจำทางนะครับ ผ่านตรงนี้แล้วนะครับ นี่สุพรรณหมอชิด มีรถประจำทางผ่านแล้วนะครับ ก็สะดวกนะครับออกมาหน้า ยืนอยู่หน้าบ้านก็ขึ้นรถประจำทางได้เลยนะครับ สนใจนะครับโทรมานะครับ 0605684444 นะครับและแล้ว 490,000 เท่านั้นนะครับ ที่ริมถนนที่สวยนะครับ เนื้อที่กำลังดีนะครับ4ไร่18 ตารางวานะครับ 0605684444 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ